ว่า มะขาม เต็มกระโตกพี่น้อง สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ้าสบายดีตอนบ่ายพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ฮ้อน ฮ้อนจนลวกจนเผาจนสิไหม้ อยู่ได้แต่ในเฮือนกับอยู่ในนี่ หากะสิมีลมหน่อยหนึ่ง ฮ้อนจนว่า เหื่อย่อยพี่น้อง แกะมะขามไว้เนาะ มะขามหวานนั่นแหละ มันบ่มีคนขึ้น อันนี้ไปต่อยมาเพราะว่า มันฝนตกละเทื่อหนึ่งเนาะ
ฝนตกเหรอ
คิดว่ามันสิขึ้นละขึ้นล่าแต่มันบ่ขึ้นเลย เป็นมะขามหวานเด้อ
เปียก ฝนตกมันขึ้นราปกติมะขามอันนี้มันบ่ขึ้น
แกะ เอาไปนึ่งไว้ไผอยาก
มะขามหวานบ่
กินก็เอาไปกินเนาะ อยู่หน้าไผอยากก็เอาออกไปกิน
มะขามหวาน
เพราะว่าแม่น้องเมยก็บ่ค่อยว่างเราเฮ็ดแต่กะแลม แกจังซี้
ชิม รสชาติก็ หวานอยู่ หวานบ่แรงปานใด
หน่วยแบบหวานเด้ ฝนตกมันจะขึ้นลา คุณลาย คุณลายวะ คุณยายเราอยากให้ขึ้นหลายมื้อหรอกมื้อนี้เราออกนะ ค่ะเราก็สิมานั่งแกะนำแหละ เนี่ยพี่น้องเออได้ยินแต่เสียง นกกระจาบ โคตรว่าฮ้อน เผาจนลวก บ่มีหบ่อนสิอยู่ อยากลอยน้ำเย็นเลยเนาะ
แซ่บเฉย
ฮะ
แซ่บ
แสงที่บ่จุ่มจีมแรงแสง
นี่มาทำออเดอร์เค้กเขา
ชื่อมาชิเนาก่อนแล้ว
แมลงอะสี่ก้อน แค่เค้ก
เฮ็ดของไผ
ของอีกุ้งหนึ่งของอีดาน้อยหนึ่ง
ของข่อยได้อยู่
ได้ของเจ้าหนึ่งของ ดวงจันทร์หนึ่ง
เค้ก มาแรงพี่น้อง
ไปกันยัง
เค้กบักพร้าว
คืนที่สามเลย
แสงจันทร์
วันเกิดไผบัดนี้ เจ้าสั่ง สั่งมากินนี่
ช่างมากิน อยากเค้กมะพร้าว
อืม
ต่างอุดหนุนนางพี่น้อง อยากกิน คิดจะกิน เพราะงั้นเค้กมะพร้าวมันต้องได้สั่งนะ
บ่ได้แซงแล้วมีออเดอร์สี่ก้อนบ่
แม่นเพื่อสิแล้ว นั่นการออกเงินกันเอาสิกินจุ่มจีน
บ่ได้กินจ้า
ยังบ่ได้กินจนมันสิเน่าแล้วพี่น้องเต้อันหยัง
หลายมื้อแล้ว3-4มื้อ5มื้อนะตั้งแต่มื้อตลาดพู้น
วันอาทิตย์
ตู้เย็นพัด มันแช่หลายบ่ได้อะ
บัดผู้หนึ่งก็คาเวียกผู้หนึ่งก็คาอันนั้นจนบ่ได้กิน
ห้ามกินกลางเว็นกินกลางเว็นคือนั่นนี่แล้วพี่น้องเอ้ยมันลวก
กลางเว็นก็สุก
ขาดหนัง
บ่ได้ว่าแต่กลางเว็นนะกลางคืนก็สุกคือกันนั่นแหละ นอนบ่ได้
กูบ่ได้เหรอ มีเงินนะพี่ไว้นะพี่ไว้ มาเร็ว
พี่น้องพู้แดดทางพู้ก็
มาลูกมา
ร้อนบ่มีลมบ่มีอะแรงเลย
อยู่หน้าแห้งบ่มีบอลอยู่ค่ะ
เอาเอากะไว้เนาะพี่น้อง
แกะเอาใจสิ
นี่ ลายนะ มันแก้เบิดนี่ก็
มันบ่มีคนต่อยอ่ะ
มันจะขึ้นราบ่
แม่นต่อยไว้
เบิ่งดู
ต่อยแล้วพยายามเอาไปกินก็เอาไปแบบนี้
มันจะขึ้นราตัวนี้
จะได้ไม่ใช่ผู้เฒ่าแล้วมากิน
นะพี่น้อง บ่ได้ว่าผู้เฒ่าและผู้หนุ่มก็มักคือกันนะนี่มันสุกมะขามหวาน
ยามมากินข้าวบ่แซ่บมันฮ้อนนี่เนาะกินข้าวกับมะม่วงกับมะขามไป
ข้อยกินข้าวกับมะม่วงมะขามก็ยังแซ่บใช่นะ เราเบื่ออาหารน่ะดิ เราก็กินกับพวกแบบนี้ไป แซ่บนะ
อากาศร้อนต้องกินกับ มะม่วงมะโม่แบบนี้ จะบ่ได้เข้าในเมือง โดนละ
อืมแซ่บ
เอามาลาไปใส่มือ อยู่หน้าบ่ อยากชวนนางไปนอนริดน้ำคลองแส่คือสิเย็นคักเนาะ ไปนอนแส่น้ำคลองกินข้าวอยู่เนาะ อยู่คลองนะเลยคือสิคักเนาะ
อืม
อ๋อพี่น้อง แดดประเทศลาว ทั้งกินทั้งแกนำพี่น้อง จักอีแม่เราย่างไปไส
อะ
หวาน หมากกำดับหวาน
ในมันก็เอาไปขั่ว แซ่บ
คุณยาย แขวดีขนาด แล้วนอนแล้วก็บ่อยู่ซื่อๆแล้วก็หยำก๊อบก๊อบ วิทย์จังหันแหละบัดนี้ ยามใดถึกจังหันถึกเพลแล้วก็ หาแต่แนวกินมาไว้ลงวัด เพราะว่าบ้านเรามันเป็นบ้านนอกแล้วบ่ได้เก็บเงินกันเฮ็ดอาหารหั้นนะเนาะ อยู่ในเมืองเขาเจ้าสิเก็บเงินกันเด้พี่น้อง แล้วไปซื้ออาหารน่ะเด้ไปซื้อเอาอาหารสุกเอาอันเด้
แล้วเขาเจ้าก็สิเฮ็ดเองเนาะ
แม่น อยู่ในเมืองเขาเจ้าตอนเราอยู่เขาเจ้ามาเก็บเอา อาทิตย์ละ10,000 กีบ มันก็หลายหลังคาเนาะ เพราะในเมืองเป็นบ้านใหญ่เด้ บ้านเฮานี่ก็
มี
มีแต่เฮ็ดลง ผู้เฮ็ดผู้บ่เฮ็ดผู้ลงผู้บ่ลงว่ะ บ้านน้อยผัดคนแฮ่งน้อย ได้หลวงพ่อองค์ใหม่มาอยู่แล้วหลายคนว่าองค์เก่าหายไปไหน เพิ่นบ่ได้อยู่แล้วเนาะ เขาเจ้าก็ไปหาองค์ใหม่มาอยู่เพราะว่ามันใกล้สิฮอดบุญบ้านแล้ว
มีพระมาอยู่ก็ดีพี่น้อง จะได้ลงใส่บาตร
จั่งสิได้ลงใส่ แกะมะขามหวาน หลายเติบบ่นี่ เต็มกะละมัง
หลายแล้วพู้น กระซ้ำหนึ่ง กระตาหนึ่ง
กะตาหนึ่ง
ตัวแกะแล้วก็พอดีแหละได้กระซ้ำหนึ่ง
เบิดนี่ก็ เบิดแหละงวดสุดท้ายแล้วล่ะ
คุณยายจะบ่ได้ไปสวรรค์บ่
เพราะว่าสิไปอยู่มื้ออื่น
โอ้ยบ่อีหลีนะ
ไปไส
ไปสวรรค์
ไปสวรรค์
ว่าสิไป มื้ออื่นหรือมื้อใดเด้ ที่ไปเวียกนี่แหละพี่น้อง ซื้อของมาไว้เฮ็ดกับข้าวปุ้นเฮ็ดหยังเลยมันถูกกว่าอยู่บ้าน
อยู่ไส
ที่ไทย
เอ้าค่าน้ำมันน่ะ ไปพู้นน่ะ
เอาไปธุระ
นอกจากไปหลายอย่าง
แม่น ตั้งใจสิขึ้นไปซื้อผักอยู่ซั่นก็บ่ไปแล้วพี่น้อง
สิขึ้นสวรรค์คือมันในเมืองมันไกลนะค่าน้ำมันรถมันแพง
เขาต้องมีธุระ ถ้าเราจังขึ้น ยามมีเวียก ตกมาทำไมพี่น้องได้ยินแต่เสียงฟ้าฮ้อง แต่พอค่ำนี่ก็ลมมาแต่ใดจังมาแต่ไสบาดนี้
ฮ้อน อยากนอนแช่น้ำแข็งนี่เด้อบาด
ชอบอยากให้ฝนตกเทมาเลย ซื้ออึ่งมามื้อนั้นฮ้อบ่ได้กิน มื้อนั้นน่ะมื้อนี้มื้อนั้นมื้อนี้ อีแม่คุณยายเลยชั่วกินว่าเป็นอึ่งย่างมันบ่โตใหญ่จ้ะ
มันบ่แม่นอึ่งเผาพี่น้อง
โตน้อยๆคันอึ่งเผานั่น มันสิไข่เต็มท้องโตใหญ่ๆเนาะสองโตก็อิ่ม
อึ่งเผามันน่ะตัวใหญ่อยู่แล้ว อึ่งเผามันก็ส่ำฝ่ามือนี่เนาะ ส่ำฝ่ามือส่ำฝ่ามือ บัดนี้มันไข่มันก็ไข่หลายเดะ อึ่งเผา
อึ่งย่างเนี่ยคือมันเขียดตะปะเนาะ ตัวน้อยๆคือมันไต่ไปนำง่าไม้อย่างเป็นจังเนาะ
แม่น ก็
ชิลอยแล้วบ่อยาก
อึ่งยางมันก็สิน้อย ก็มันบ่ได้ไข่นำนะอึ่งยางมันจั่งบ่แซ่บนะ
มันไข่อยู่แต่มันบ่หลายมันตัวน้อย
มัน ฮอดบ่ไข่ซ้ำ
นี่ขาม เขาเจ้าขายมะขามหวานโลละแพงอยู่เด้พี่น้อง
จักแม่นโลเท่าใด น่าสิแพงอยู่
มะขามสุกคุณยายขายน่ะโลเท่าไหร่เนาะ
โล10 บาท
10 บาทบ่
10บาท
ก็ได้สิ่งแข็งแท้
โล10บาท20บาทนี่นะ แต่บักขามหวานตะรสชาติสิแพงอยู่
ได้ยินแต่เสียงฟ้า เสียดายเด้อ ได้อยู่ครึ่งหนึ่งทิมอยู่ครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องเออ22 นาทีผ่านไป แกเพิ่นสิได้
พี่ดอกเพื่อสิได้
แต่ก็บ่ยากแป๊บเดียว
แกะไปนำกินไปนำ
ไม่สิได้ยินเสียงตู้เลยพี่น้องอึ้งๆ
แกะไปด้วยกินไปด้วยพี่น้อง
ผมมันบ่ได้คู่หมาเลยนะ
นี่ บางหมากมันก็เป็นแบบนี้
มันแมงมันได้ถิ่มนำ
มันแมงนะพี่น้อง ปกติมันสิบ่ได้แล้วมันฝนตก
แม่น
นี่มันขึ้นราพี่น้อง
หมากได้หมากบ่ได้
มันขึ้นราแล้ว นี่หมากบัดนี้หวาน
กกแค่หน้าเฮือนเรากกน้อยๆเด้อพี่น้อง
ของสลอยพี่น้อง นี่หวานแฮง นี่ หวานคักพี่น้อง นั่นใด ฮ้อนบ่ไหวพี่น้อง
ชอบอาบน้ำ พัดลมก็จนบ่เปิด เปิดก็อายฮ้อนมัน แมลงยังสิไปนอนใช่ แกแล้วสิออกไปเจาะเบิ่งหมูกับมันฮ้อนสิอยู่จั่งใด เนาะพี่น้อง ไปทีละก้าว ต้องเดินทีละก้าว
ขออาบให้อาบน้ำให้เรียบร้อย
น้ำสุกกระทองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใกล้สิได้คลอดแล้ว สลอยสิบ่ได้พักเลยนะดอกใบเตยนะวันที่30เดือนนี้พี่น้องเขาจะเปลี่ยนมานะ และหลังจากดองใบเตยนับมาอีกที่หนึ่งที่สองสลอยก็สิได้นอนเฝ้าหมูมันสิเตรียมคลอดแล้ว เนาะ เพราะต้องได้นอนเฝ้าเบิ่งอากาศมันเลยพี่น้อง อีกอย่างกับยังบ่ทันเคยทำคลอดหมูยาก มันหมูมันโตใหญ่แฮง เนี่ยมันเบ่งบ่ออกตัวทำอิฐนะเนาะต้องได้โจกเขาโจกบ่เป็นก็อีกเป็นเรื่องอีกเลยเฮ้ย
เราก็ต้องคิดว่ามันง่ายแหละเนาะเพราะคนอื่นเขายังนอนตื่นมาเขายังออกหลุดกุหลีดอยู่ บางคนเขาบ่ได้เฝ้าแฮ่งก็ออก
แกะมะขามไว้ มะขามหวาน เอาไว้เขาเจ้ากินยามดำนา ยามบ่มีแนวกิน ดำนาเกี่ยวข้าว เพราะมันหลายคนอยู่นาเนาะ ยามเวียก แล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้สลอยสิได้เก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะสิเก็บมะขามต่อพี่น้องแล้วก็สิออกไป หาหมู เด้อากาศนะคือมาคือฝนจังสิตกอีกแล้ว
ฝนสิตกบ่จักพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
ก็สิออกนาพี่น้องบัดนี้ สบายดีแก้มะขามแล้วก็ออกนาพี่น้อง